ลงทุนไปเป็นหมื่นเป็นแสน แต่สุดท้ายตะพาบตายหมดบ่อ และที่น่าตกใจก็คือ สาเหตุไม่ได้มาจากอาหารหรือพันธุ์เพียงอย่างเดียว แต่มาจากบ่อที่เลี้ยง บ่อสำหรับเลี้ยงตะพาบน้ำไต้หวัน ไม่ใช่แค่ขุดแล้วใส่น้ำจบ แต่มันคือหัวใจหลักของการเลี้ยงทั้งหมด บ่อที่ดีต้องมีสิ่งเหล่านี้ 1. คุณภาพน้ำ น้ำต้องสะอาด ควบคุมค่าของน้ำให้ดี ถ้าน้ำไม่ดี ตะพาบจะเครียด กินอาหารน้อยลง และโตช้า 2. โครงสร้างบ่อต้องมีทั้งพื้นที่น้ำลึกให้ว่ายน้ำ และพื้นที่ตื้นให้ขึ้นมาพักหายใจ ตะพาบเป็นสัตว์กึ่งบกกึ่งน้ำ ถ้าบ่อไม่มีส่วนตื้น ตะพาบจะเหนื่อยและอ่อนแอได้ง่าย 3. การไหลเวียนน้ำ บ่อที่น้ำไม่ขยับไม่หมุนเวียน จะสะสมของเสีย เศษอาหาร สุดท้ายน้ำเสีย เกิดโรคระบาดภายในบ่อ ตะพาบป่วยและตายเป็นจำนวนมาก ส่วนบ่อที่ไม่มีระบบไหลเวียนน้ำ แก้ไขด้วยการเปลี่ยนน้ำบ่อบ่อยๆ 4. แสงและร่มเงา ตะพาบต้องการแสงแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรคตามธรรมชาติ แต่ก็ต้องมีร่มเงาให้พักเพื่อลดความเครียดเช่นกัน หลายคนลงทุนซื้อพันธุ์ดี แต่เลี้ยงในบ่อที่ไม่ได้มาตรฐาน เท่ากับเจ๊งตั้งแต่ก้าวแรก ในขณะที่คนที่วางระบบบ่อดีตั้งแต่ต้น ลูกตะพาบจะแข็งแรง โตไว ขายได้ราคาดี และลดต้นทุนการดูแลระยะยาว เพราะฉะนั้นความสำเร็จของการเลี้ยงตะพาบไม่ได้อยู่ที่ราคาอาหารหรือโชค แต่เริ่มตั้งแต่บ่อที่คุณสร้างขึ้นมา แล้วคุณล่ะ คิดว่าถ้าจะเลี้ยงตะพาบ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ หรือถ้าอยากเริ่มเลี้ยงแบบมั่นใจ ทักมาคุยกับฟาร์มเราได้เลย
ถ้าคุณชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับตะพาบน้ำ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ทางฟาร์มจะคัดสรรความรู้ดีๆเกี่ยวกับตะพาบน้ำมาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน